สวัสดีครับวันนี้เราได้เครื่องปั่นไฟมานะครับผมเราจะมาทดสอบนะครับพอดี มันไม่มีแบตนะฮะ ซื้อแบตมาเราก็จะ ได้ทำการทดสอบกันนะครับผม เครื่องปั่นไฟนะครับน่าจะสิบสามแรงนะฮะ เป็น ปุ่มสตาร์ทเสียนะครับเราเขาต่อตรงมาแบบนี้เขาให้กดปุ่มสตาร์ทนะครับ โอเค อันนี้ก็ จะทำการเปิดไฟนะครับผม ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอันนี้เสียนะฮะเกวัดเสีย เรากดพัดลมนะฮะโอเคติด อันนี้เราจะจะดูโวลต์นะฮะว่ามันมันชาร์จหรือเปล่านะครับผม ปึ๊บโอเคนะฮะ สองจุดสี่นะครับ ไฟมาเต็มนะฮะผมน่าจะเต็มนะพัดลมหมุนปกติ รอดูนะครับว่ามันจะชาร์จไหมฮะ อ่าแสดงว่าไฟชาร์จนะครับผม ไฟชาร์จในตัวเองปกตินะฮะ อ่าจุดห้าแล้ว สิบสองโวลต์จุดห้าแล้วนะครับผม แสดงว่าตัวนี้มันชาร์จแบตในตัวนะครับ ถอยออกมาหน่อยนะครับผม ก็ทดสอบเครื่องปั่นไฟนะครับก็ใช้ได้ปกตินะครับ ไฟออก ปกติสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ